สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Mister Blue Horse ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Seven Knight นะครับ อยู่กับเกม Seven Knight ของเกาหลีนะครับ มันไม่ได้ของไทยครับ ของไทยนะครับ ของไทยผมเคยเล่นอยู่แล้วผมไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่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 ใช่ไม่ค่อยชอบเลย คือเล่นแล้วมันก็เบื่อแล้วก็ลบแม่งทิ้งไปนะ ถ้าพอมาเจอของเกาหลี เอ้ย น่าจะสนุกแน่เลย โหลดมาเล่นนะครับ นี่คือการเล่นสดๆเลยนะครับ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เคยเล่นมาก่อนในภาคเกาหลีนี้นะครับ จะมาตั้งชื่อของผมกันนะครับ Mister Blue Horse นะครับ เขียนง่ายๆเลย สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ครับ เออคือ โอ้โห ใส่ไม่ได้ อ่า จะชื่ออะไรดีอะ ฮะ ตั้งเรียกคนไทยแล้วกัน โอ้โห คนไทยไม่ใช้ไม่ได้อีก อืม Thailand Team แม่งเลย Thailand ว่าเขียนผิด Thailand Thailand people Thailand ใช้ชื่อ Blue Horse ได้ไหม เอ้ย อีกนิดนึง โอ้ Blue Horse ไม่ได้ งั้นกูเปลี่ยนจาก Blue Horse เป็น Red Horse ก็ได้เว้ย อืม H O U S E เป๊ะ อ่า คือคนที่ ไม่รู้นะครับ คืออันนี้มันแบบผิดพลาดทางภาษานะเราใส่แน่นะ มันไม่ได้อ่ะ คือ Red Horse เหรอ เหมือนจะมีคนใช้ไปแล้วครับ J คุง กาก ผมกากมาก ไม่เอา คุณ คุณกาก เออ คุณกาก คุณกากครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ สามารถ สามารถหาโหลดได้ สคริปต์ได้ไหม จะพูดทีไรมันก็พูดตลอดครับ มา เราจะมาพูดกันเลย เฮ้ย ขอรีเสียงบ้าง สำหรับคนที่อยากจะเล่น สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้หาโหลดได้ที่ Play Store ไทยเรานี่เองก็ได้นะครับ Play Store ของเรา Play Store ที่ของไทยเนี่ยโหลดมาก็ได้นะครับ นี่ของผมเป็นเครื่อง Android นะครับ ไม่รู้ของ iOS จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วคนที่อยากจะเล่นนะครับต้องมี อ่า Kakao Talk ซึ่งต้องสมัครเอาไว้ก่อน สมัครเอาไว้นะครับ ครับเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับ ไปเลย ซึ่งไม่ต้องให้ผมแปลนะครับ ผมแปลไม่ออกนะครับ จะแปลยังไงกี่ชาติก็ไม่ออกครับ รู้แค่ผมมีเชื้อตอนที่เคยเล่นมาก่อนแล้วกันล่ะ ผมเคยเล่นอะ เคยเล่นในตอนภาษาไทยแต่ไม่ได้จำเนื้อเรื่อง จำปุ่ม ปุ่มใช้ตัวอักษรและปุ่ม ปุ่มใช้อะไรเนี่ยจำได้หมดเลย ครับ มันสบายอ่ะ มันเล่นสบายอ่ะ ปุ่มทั้งหมดเนี่ย มันสบายครับเนี่ย ตัวแบบตัวโหดเลยตอนนั้นอ่ะ อ่ะ แต่แต่ละ skill นะครับ แต่ของไทยนะครับ ไปถึงภาคสองแล้วนะครับ อันนี้ก็ถึงภาคสองแล้วล่ะ แต่ว่าทำไมถึงได้เลือกเล่นของเกาหลีนะครับ เพราะว่าของเกาหลีเนี่ย อ่า เพราะว่าของเกาหลีเนี่ยมันจะแบบอีเวนต์มาบ่อย อะไรก้าวหน้าไปหมดนะ ก้าวหน้าเกือบทุกอย่างนะ ไม่ต้องรออะไรครับ ก้าวหน้าทั้งหมดครับ ยก เอ่อ เดี๋ยวที่ไม่ชอบคือแค่ภาษานะครับ แต่เป็นของเกาหลีก็ต้องภาษาเกาหลีนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่ามันจะแย่อะไรมากครับ เกมเกาหลีผมก็เล่น Cookie Run มา Cookie Run เกาหลีนะ เคยเล่นแค่นี้แหละเกมเกาหลีนะครับ เคยเล่นแค่นี้นะ เอาจริงๆเคยเล่นแค่นี้ เคยเล่นพวกแค่พวกเกมแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูคุณกางนะครับ นี่คือ นี่แบบ คือหน้าหลักของเกมนะครับ หลายคนน่าจะรู้นะ ที่เล่น Seven Knight มาเลยหลายคนน่าจะรู้นะครับ เพราะมันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ ง่ายจนไม่รู้จะพูดยังไงละ ง่ายสุดๆนะ เปิดเสียงได้ละ เนี่ยมันง่ายมากนะ เราไม่ต้องกด skill เราแค่ดูนะว่าตัวละครเราตีแรงเท่าไหร่ มันตายหรือยังฝ่ายตรงข้ามนะครับ นะครับดูแค่นี้ มันสบายมากนะ อ้าวสบายครับ เพื่อนไม่ต้องใช้ครับ ขับไปที่หน้าหลัก นี่คือบวกเวลใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เพราะผมก็ลบภาคไทย ทิ้งไปนานละ นี่คือ อ๋อ ให้ตัวละครมันบวก โอ้โหต้องจำหน่อยครับ อันนี้คือติดตั้งอาวุธเออ ต้องหัดฟื้นความจำหน่อยครับ อ่ะ จิ้มยังไงครับ จิ้ม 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 จิ้มยังไงฮะ
보관기간을 꼭 확인하세요.
มีกุญแจมาให้ กุญแจสิบดอก ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ตึ๊บ โอเค นี่ครับการ์ดเนี่ย เป็นไฮไลท์ของเกม ซึ่งการ์ดพวกนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมครับ เอออะไรวะเนี่ย อะไรวะ กูอ่านไปแล้วงง งงแตกโบ๊ะเผือกเลย หรือมันให้เลือก น่าจะให้เลือกมั้ง เฮ้ย แน่ใจดิว่าให้เลือกเพราะว่าแบบ เฮ้ย นี่เกมตั้งใจจะให้กูสนุกกับมันหรือเปล่า เฮ้ย แต่ให้เลือกกูก็สนุกแล้วนะ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่าจะให้เลือก ต้องมาดูอ่ะ อุ้ย มันให้เลือกว่ะ มันให้เลือกว่ะโหอันนี้ดีครับ ดีดีครับ อืม อันนี้ผมจะเอาไอ้นี่ครับ เอาผู้หญิงดีไหม เอาอันนี้แล้วกัน มันให้เลือกอ่ะ ดีมากเลยนะ
잘 해낼지 아직 달성 해야 할 업적들이 많다고.
เฮ้ย นี่ครับผมบอกครับ มันรุ่งครับ ถ้ามาเล่นในเกาหลีนี่มันรุ่งไปทุกอย่าง เออไหอะ
한 꺼번에 덤벼보라고.
เอาไว้ตรงกลางครับ อันนี้ก็ นี่เอาไว้ตรงนี้ครับ ที่จริงมันมีปุ่มให้จัดอัตโนมัติไม่ใช่เหรอ นี่จัดอัตโนมัตินะครับ นี่คือจัดอัตโนมัติ อันนี้คือจัดอัตโนมัตินะครับ โห สุดยอดครับผม สุดยอดจริงๆ คืออาจจะมีแบบ ช่วงทำการเปิดการ์ดประมาณนี้ครับ
나처럼 예쁜 물건 이 많 이 있답니다.
น่าจะมีนะครับ นี่คืออะไรนี่ นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือที่เปิดนะครับ อ๋อ ที่เปิดฟรีนะครับ นี่น่าจะเป็น คือไอ้สามดาว สามดาวถึงหกดาวน่าจะเป็นแบบการ์ดตัวละครครับ หนึ่งดาวถึงห้าดาวนี่ น่าจะเป็นการ์ดอาวุธนะครับ ลองเราเปิดการ์ดอาวุธก่อนเลยครับ ใช่การ์ดอาวุธปะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ เอ้ย แต่มันต้องมีการ์ดอาวุธดิ อืม แต่ เอ้ย อะไรนะเมื่อกี้ทำไม
보상을 받 지 않으 면 다음 업적이 진행되지 않는
โอ้โห แต่ละตัวออกมาครับ ไม่รู้จักมันในไทยมีเปล่า ไม่รู้เลย มา ใส่หมดครับ อ่า เปลี่ยน โอเคนะทีมผมนะ ตอนนี้สบายหน่อยนะ ค่อยจะสบายอยู่นิดนึงฮะ คือแล้วกิวนี่ไม่รู้จะมีคนรับผมเข้าหรือเปล่า อะไรเนี่ย อะไร ไม่รู้เรื่องแล้วน่ะ ไม่ชวนได้เหรอ อยากชวนนะแต่แบบกูชวนไม่ได้จริงๆอ่ะ กูจะชวนยังไงอ่ะ ผมไม่มีเพื่อนในคาคาโอะเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ว่าเราจะไม่ชวนกันดีกว่า สรุปนี่คือเรื่องแค่นี้ เต็ม เต็ม โอ้ เต็ม ที่เหลือเต็มเรียบร้อยครับ อันนี้เราจะลองบุกไม่ค่อยกี่ด่าน ไม่ ไม่ เราจะลองบุกสองสามด่านก็พอนะครับ นี่เป็นแค่ part แรกนะครับ ถ้าใครอยาก ให้ทำ part สองก็คอมเมนต์ หรือกด subscribe หรือกดไลค์ในคลิปนี้ก็ได้นะ ผมจะได้รู้นะว่าท่านอยากให้เล่น คือท่านกดไลค์ หรือกดคอมเมนต์ก็ได้ ท่านไลค์คอมเมนต์อะไรก็ได้เถอะ ผมไม่ค่อยแบบ ผมส่วนใหญ่ผมจะทำตามที่ตัวเองอยากทำซะมากกว่า ทำตอนที่ตัวเองอยากทำซะมากกว่า ครับ แต่ก็ไลค์ไลค์ไว้หน่อยครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านชอบนะครับ คือผมรู้หมดแล้วเนี่ยว่าตัวโอ้โห แต่ละตัวมันก็เก่งหมดเลยนะ นี่แต่ละตัวที่ผมเลือกมา ใช้ได้ใช่ไหม อ๋อ ตัวนี้เป็น sniper ครับ ที่เกมไทยมีครับ เป็นตัวในเนื้อเรื่องนั่นแหละ ก็มีอยู่แล้วแหละ อือหือ แต่ละตัว แต่ละตัวมีแต่ตัวโหดทั้งนั้น เฮ้ยกดผิด โอ้ ลากลากลงมา อันนี้มันคืออะไร
찾는 걸 말해봐요. 다 있어요.
มันคืออะไรเนี่ย งงมากเลยนะ เออ ช่างมันเถอะ เออ อาวุธเราจะติดให้ตัวนี้นะ เท่ เท่มากครับ เท่มากๆ นี่คือ เอ้ย ไม่ใช่ ใส่สีดาวแม่งมาด้วย ผมไม่ค่อยต้องการเพราะผมเล่นแบบผมจะเล่นแบบ ตามใจตัวเองก่อนครับ ตอนแรกๆ ไม่ไม่มีอาวุธให้ติดเลยครับ อาวุธผมมีอยู่ศูนย์ครับ หรือเรียกอย่างว่าไม่มีเลย โอ้ยไม่มีใครจะรับเข้ากิววะ แต่ผมได้ข่าว ผมได้ข่าวว่าแค่รางวัล login รางวัล login เนี่ยประจำวันเนี่ยมันก็ มีของดีๆอยู่ทุกวันน่ะ นี่หนึ่งสองสาม มีของดีตลอดแน่เลยอ่ะของดีตลอดปีเลย อ่ะฮะ ไปเรียนต่อเลยนะครับ แล้วเวลมันผมรู้สึกว่า เวลมันขึ้นเร็วด้วยนะ ดูแล้วดูแต่ละตัว skill ที่มันมีแต่ละตัวนี่ โหดทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยท่าอะไรเนี่ย โอ้โหแต่ละท่า โอ้โห โหดว่ะ เทพมากครับ อือหือถีบเดียวไปวะ ทำไมมันดังอ่ะ เฮ้ย โอ้ย นะครับผมว่าปัญหาผมที่คือเรื่องเกิดอะไร งั้นสำหรับวันนี้สำหรับ part นี้นะครับ ผมขอลามันไปเพียงผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับเครื่องผมมันสั่นครับว่า เครื่องผมมันจะเต็มแล้วครับ เออ memory ผมมันจะเต็มแล้วผมขอลาไปลบเกมก่อนนะครับ เดี๋ยว part สองจะมาในอีกไม่นานนี้นะครับสำหรับวันนี้ Mister Blue Horse ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ